อ่า
ไม่ค่อยเตรียมเลย สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทัวร์ The Best Language School ของครูริวกันนะว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในช่วง quarantine หรือว่าการกักตัวนั่นเองนะครับ แต่ก่อนอื่นเราขอ พี อาร์ กันนิดนึงตรงที่ว่าเรามีเขาเรียกว่าเนี่ย พานที
อืม
นู่นด้วยนู่นด้วย
ว้าว อืมฮะ
ตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงกักตัว อันนี้เป็นเราทำกันแบบง่ายๆนะครับ นี่คือหน้าโรงเรียนของคุณริวนะครับ หน้าโรงเรียน
ไม่เห็นฮะ โอ้ครับผม
ป้ายซีดหมดแล้ว <laughs> เพราะว่าป้ายนี้ทำไปก็ไม่มีคนเห็นอยู่ดีนะฮะ โรงเรียนเราจะรอบล้อมล้อมด้วย รั้วสีน้ำตาล
อืม อืม
เชิญเข้ามาเลยค่ะ
นะ
แทนก
ตรงนี้นะครับ
็
เราจะเขาเรียกว่าเราอยากจะทำอะไรที่เป็นสวนนะฮะ เหมือนกับโรงเรียนเราเนี่ย เราให้ความรู้เขาเหมือนกับเขาเนี่ยได้เจริญเติบโตไปพร้อมกับต้นไม้เหล่านี้เนี่ย กระถางต้นไม้ก็จะมีชื่อของเด็กนักเรียนเราทุกคนอยู่ เพื่อเป็นการบอกบอกว่าเขามาเรียนกับเรา นะอาจจะทำได้ไม่หมดทุกคน เฉพาะเด็กเล็กเท่านั้นนะครับ อ่ะ ไป ตรงนี้จะเป็นออฟฟิศของคุณริวนะครับ คือออฟฟิศคุณริวเนี่ยจะมีกันอยู่แค่นี้เป็น reception ไว้สำหรับรับแขกรับลูกค้านะตอนนี้ก็เป็นที่ตุนน้ำด้วย
อืม อืม
นะตุนน้ำอยู่ นิดหน่อยนิดหน่อยนะครับมาไปกันต่อเลย ตรงนี้เนี่ยจะเป็น เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ
มุมเส้นแขกหน้า
มุงให้มุงมุงมุมให้แขกนั่งนะครับซึ่งก็จะมีเท่านี้ตรงนี้ก็มีไข่อยู่ด้วยเพราะเวลาเราทำไข่เจียวข้างหน้าเนี่ยนะมองลองมองมุมหน้าดู เนี่ยมันก็จะแบบดูหรูหราเลย
อืม
ไปโรงเรียนเราจะแบบใช้ไฟส้มนะครับเนื่องจากว่าตอนที่เราทำเนี่ยเราคิดผิด <laughs> เพราะเราทางกำแพงส้มแล้วไฟไม่น่าส้มเลย
อืม
นะแต่ไม่เป็นไรครับทุกอย่างมีการผิดพลาดนะเราให้โอกาสกับตัวเองเสมอ อันนี้เป็นคอมเมนต์ของคุณริว คอมเมนต์ส่วนใหญ่นะว่าคุณริวไปทำอะไรที่ไหนมาบ้างเราจะคัดรูปที่เฉพาะคุณริวดูดี หรือผอมนั่นเอง <laughs> ซึ่งส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยมีนะอ่ะเรามาดูห้องเรียนห้องแรกกันดีกว่า ห้องเรียนห้องแรกจะมีการตกแต่งสไตล์เขาเรียกว่า tropical นะครับก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่ารูปของฟลามิงโกอยู่นะแล้วก็ตกแต่งด้วยพื้นหญ้า ซึ่งตอนนี้เรากักตัวอยู่เราก็เลยไม่ได้ทำอะไรต่อ จริงๆเราก็จะอยากให้ต้นไม้เยอะๆเลย ซึ่งมันก็จะแบบมั่วสุมกันเล็กน้อยนิดนึง นะฉะนั้นห้องนี้จะเป็นห้องเรียนตัวต่อตัวเท่านั้น ห้องเรียนที่สองก็จะเป็น ห้องไว้สำหรับสอนศิลปะหรือสำหรับเรียนภาษาอังกฤษสำหรับเด็กเล็ก เด็กเล็ก เชิญครับ อย่างที่บอกไปว่าห้องเรียนของเราเนี่ยจะเน้นไฟเป็นหลักนะไฟมันต้องสว่างไว้ก่อน ไม่ว่าทำอะไรต้องสว่างไว้ นะห้องเรียนทั้งหมดนี้นะจุได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ คน ยี่สิบ คนเยียบเบียดมากนะห้องเรียนนี้จะไว้ศิลปะและเรียนสอนภาษาอังกฤษสำหรับเด็กเล็ก มีหมอนสำหรับ ให้เด็กนอนเล่นกลิ้งไปกลิ้งมาด้วยเพราะว่าเราไม่อยากให้ห้องเรียนเนี่ยเปรียบเสมือนกับห้องเรียน นะฮะ หอบ ส่วนต่อไปนี่คือชั้นสามชั้นนี้จะเป็นชั้นอลังการ ห้องนี้จะมีสไตล์ navy นะ navy
อ่านหนังสือ
แล้วก็จะมีโซฟา นะแล้วก็มีเขาเรียกว่าหนังสือให้ทุกคนอ่าน
หยิบหนังสือมาอ่านสิแต่ว่าหยิบหนังสือมาอ่านสักเล่มหนึ่งเออ
อ้าวผิดเล่ม
ข้างบนไง
โอ้หนักไป นี่แล้วกัน
อืมแล้วเด็กก็มานั่งอ่านกันตรงนี้นะคะอย่างสนุกสนาน
อย่างสนุกสนานเล่นเกมอย่างสนุกสนาน นะอ่ะเราก็จะมีเก้าอี้ตรงนี้ด้วยนะห้องน้ำอยู่ตรงนู้นนะครับถ้าไฟตรงนี้ไม่เสียจะดีมาก เป็นห้องเรียนเขาเรียกว่าธีม Cabin in the Wood นะ Cabin in the Wood
อืม
อยู่ในป่าเขารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในป่ามีม้าอยู่เจ็ดตัวไว้วิ่งเล่นกัน นะห้องเรียนนี้จะเป็นห้องที่หลับสบายมากครับเพราะว่าแอร์จะพอดีนะดูตรงกระดานให้ดีครับตรงนี้นะ
อืม
ว่าเวลาสอนเนี่ยมันก็จะแบบมีเขาเรียกว่า มีไฟประดับประดา มีทุกอย่างถ่ายรูปสวยด้วยนะครับ
อืม
ถ่ายรูปสวยด้วยแล้วก็ตอนเรียนเนี่ยก็สามารถ เขาเรียกว่าดื่มด่ำไปกับธัญพืช <laughs> พันธุ์พืชพืชพันธุ์ต่างๆได้ด้วยนะนี่ตรงนี้ทำเอง handmade หมดเลยอันนี้ก็ handmade ไปซื้อมา handmade ไหนมีรูปปั้นโบราณด้วยนะ นี่ อันนี้จะเป็นธีม คาเฟ่ นะฮะมีทีวีพร้อมนะครับทีวีพร้อมสำหรับคนที่เอาโน้ตบุ๊กมานำเสนองานเพราะห้องนี้เราปล่อยเช่าด้วย นะ เป็นเขาเรียกว่าให้เช่าสถานที่ในการจัดประชุมเล็กๆนะครับจุได้ไม่เกินสิบคนเหมือนกันนะครับจริงๆตรงนี้ไปถ่ายรายการยี่สิบคนยี่สิบคนโทษที นะเราถ่ายรายการธีมนี้จะเป็นธีมคาเฟ่นั่นเองนะฮะดูนะว่าเวลาเราสอนเนี่ยมันจะอลังการแค่ไหน นะนี่คือห้องเรียนของเรานะครับไป เดี๋ยวเราตัดภาพไปข้างล่างกัน ตอนนี้ ไฟติดแล้ว เพราะว่าไฟเป็นระบบที่ข้างบนเปิดข้างล่างต้องปิดนะมันสลับกันที่จริงมันเปิดได้หมดนะไม่มีอะไรเสียเลยแม้แต่ตีดนึง นะเชิญลงไปข้างล่าง โรงเรียน The Best ของพวกเราเป็นนะฮะไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบนะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยและกด Subscribe คลิปของครูริวด้วยนะครับว่าครูริวเนี่ย สามารถให้ประโยชน์แก่ท่านได้ไหม อีอี <laughs> แต่ถ้าเกิดไม่ได้ยังไงเนี่ยก็อย่าว่ากันนะครับเพราะว่าครั้งสุดท้ายนี้ครูริวจะขอย้ำอีกเรื่องนึงนะครับโรงเรียนนี้เกิดมาเพื่อที่ต้องการจะช่วยเหลือทุกคนให้พูดภาษาได้ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษจีนหรืออะไรก็แล้วแต่นะเพราะเราเนี่ยต้องการจะเห็นคนไทยพูดได้ นะครับไม่เชื่อถามหมาตัวนั้นดูสิ เห่าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เห่าอะไรก็ไม่รู้นะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดใครที่ชอบหรืออยากจะลองมาเยี่ยมชมคุณริวนะฮะอยู่ที่เขาลังนะครับจังหวัดภูเก็ตนะครับสามารถเข้ามาได้เลยนะอยู่ริมถนนใหญ่เลยนะครับตอนนี้เปิดร้านข้าวไข่เจียวด้วยฉะนั้นมาอุดหนุนกันได้นะครับสั่นกระดิ่งทานฟรีโชใจไม่ใช่ โชว์ mini heart ทานฟรีนะฮะฉะนั้นก็ฝากด้วยนะครับ